สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาทั่วไปสถานการณ์โดยภาพรวม ทางด้านการงาน การเงิน สุขภาพของชาวลัคนาราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2562 ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ยึดตามหลักลัคนานะ ถ้าเพื่อนๆทราบลัคนาตัวเองก็ให้ดูตามลัคนานั้นเลย จะ เหมือนว่าเข้าข้างตรงเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ เพราะว่าลัคนาเนี่ยเป็นเหมือนกับเอาการคำนวณหาจากจุดเวลาเกิดของเราเวลาตกฟากของเราเนี่ยนะคะ ไปหาคำนวณตามโหราศาสตร์นะตาม ทีนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทราบเวลาเกิดแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเราลัคนาอะไรเนี่ยนะคะ ก็สามารถเข้าไป search ได้ใน Google นะพิมพ์วิธีการหาลัคนาเขาก็จะมีเว็บไซต์ให้เราเติมนะคะ วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดก็จะได้ออกมาเป็นลัคนานะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดนะคะ ก็ให้ยึดตาม ตำแหน่งของราศีปกติเนี่ยค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดราศีมีนนะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ แล้วก็ต้องพูดเสมอนะคะว่าการทำนายพยากรณ์แบบนี้นะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เป็นเพียงภาพรวมองค์รวมทิศทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนนั้นๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีวิจารณญาณในการรับชมมีสติด้วยนะคะ เพราะทั้งหมดทั้งมวลแล้วโยกเกณฑ์ของดวงดาวเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะ พลังงานที่ขับเคลื่อนชีวิตเราที่สุดของที่สุดของที่สุดก็คือการกระทำของเราในทุกๆวันนะคะแกพูดเสมอจะพูดทุกคลิปเผื่อคนเข้ามาดูใหม่นะคะ การกระทำในอดีตจะส่งผลถึงปัจจุบันและปัจจุบันก็จะส่งผลถึงอนาคตนะคะ ดังนั้นขอให้เพื่อนๆเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ แล้วก็ไม่ย่อท้อนะคะ อยู่ในศีลธรรมที่ดี รับรองสิ่งดีๆจะมีสู่เราแน่นอน และช่วงไหนนะยิ่งดวงดาวเดินดีนะ มันก็ยิ่งส่งให้เราดีกันขึ้นไปอีกแต่ถ้าเกิดตอนไหนเดือนไหนมีอะไรเตือนมาเราก็ไม่ต้องจิตตกไม่ต้องกลัวนะคะ ถือว่าเรารู้ดวงก่อนแล้วก็จะได้หาทางป้องกันอุดรูรั่วไว้นะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติอันนี้สำคัญที่สุดค่ะ เอาล่ะ ขอวกกลับมาสู่เรื่องของเราเลยนะคะ ต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ นี้นะคะ จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนก็ยัง happy happy อยู่นะ มันเป็นอิทธิพลมาตั้งแต่เดือนมกราด้วยอ่ะ คุณจะรู้สึกถึงว่า เพราะว่าคุณได้รับอิทธิพลของเขาบอกว่าดาวพฤหัสต้องบอกเลยนะ ดาวพฤหัสเนี่ยโคจรอยู่ในภพสุภะนะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากของคุณ ภาษาโหราศาสตร์อยู่ตำแหน่งมหาจักรนะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวอังคารก็ยังทับลักษณ์คุณอยู่ด้วย ดาวอังคารเนี่ยนะต้องพูดเลยว่าเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวแห่งความไฟอ่ะภาษาดาวแห่งความต่อสู้นะดาวแห่งคนจริงนะดาวที่เหมือนกับเอาจริงเอาจังล่ะพูดกันง่ายๆว่าถ้าตั้งใจจะทำอะไรแล้วก็คือนักสู้คนหนึ่งนะคือจะต้องทำให้สำเร็จ ดังนั้นต้องบอกว่าด้วยโยกเกณฑ์ของเรื่องดวงดาวในช่วงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยจับต้องถึงความสำเร็จได้นะโดยเฉพาะ มันมาตั้งแต่มกราแล้วดังนั้นมกราใครปูฐานปูรากมาดีกุมภาพันธ์ก็เหมือนเก็บเกี่ยวเห็นผลสำเร็จอันนั้นได้อย่างดีทีเดียวนะแต่ว่าคือหรือใครอยากจะคิดจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรตอนนี้ก็จะบอกแล้วค่ะไม่มีจังหวะไหนดีเท่าจังหวะนี้อีกแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่คุณจะต้องเป็นคนจริงทำจริงลงมือปฏิบัติจริงแต่บอกเลยนะถึงดาวจะเดินดีแต่ทุกอย่างถ้าเห็นจากในไพ่เนี่ยมันจะไม่ได้ได้มาเหมือนส้มหล่นน่ะอยู่ดีๆโอ้โป๊ะเป๊ะลงมาไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ใช่นะคือเป็นการพิสูจน์ว่าคนจริงเท่านั้นที่จะได้ความสำเร็จนี้นะคะดังนั้นสวมวิญญาณหัวใจสิงเลยนะสเตรนเราต้องจัดการไหนๆดาวอังคารเข้ามาทับลักเราด้วย ก็จะยิ่งทำให้เราฮึกเหิมมากขึ้นต้องบอกว่าโดยบุคลิกจริงๆนะของคนลัคนาราศีมีนจริงไม่ค่อยได้ฮึกเหิมอะไรมากมายนะสายน้ำหน่อยๆนะสายน้ำแบบว่ามีความเป็นน้ำอะค่ะแต่ด้วยความที่อังคารทับลักเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกฮึกเหิมนะรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกว่ามีพลังนะต้องบอกเลยตัวเองจะรู้สึกมีพลังแล้วก็อยากจะทำอะไรก็ตามแต่ให้สำเร็จอะไรก็ตามแต่ที่มันเคยไม่สำเร็จมาก่อนนี้ก็อยากจะเคลียร์ให้จบคุณจะรู้สึกว่าคุณ hyper alert นะอยากจะสร้างความสำเร็จออกมาในรูปแบบต่างๆนะเห็นเด่นชัดก็ในเรื่องของการงานละค่ะคืออะไรที่เคยเอื่อยเฉื่อยเรื่อยเปื่อยมาคุณจะรู้สึกว่าพอกันทีชีวิตตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้อง จับต้องความสำเร็จได้เป็นรูปเป็นร่างและถ้าคุณลงมือทำลงมือปฏิบัติดาวเดินดีขนาดนี้นะจังหวะเวลาขนาดนี้ความสำเร็จมาสู่คุณแน่นอนค่ะต้องบอกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อนะการเจรจางานทางไกลยังส่งผลให้คุณดีมากนะคะ หรือว่าโดยภาพรวมดีกว่าหรือคิดอยากจะทำอะไรเพิ่มนะชาวลัคนาราศีมีนอยากจะทำอะไรเพิ่มเสริมขึ้นมาอย่ามัวแต่คิดนะจังหวะเวลามกราถ้าคุณยังคิดไว้ละวางแผนไว้ละ กุมภาต้องลงมือทำแล้วล่ะเป็นการฉกฉวยเวลาฉกฉวยถึงความสำเร็จนะ โดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆอาชีพแหละถ้าคุณลงมือปฏิบัติจริงทำด้วยความใส่ใจจริงจะถือว่า ความสำเร็จนั้นจะมาสู่คุณนะคะหรือว่าใครนะอยากจะทำอาชีพเสริมอะไรเพิ่มเนี่ยก็ทำได้นะคะ แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวที่มันดีอยู่ตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้คนมากมายนะไปที่ไหนก็ได้รับการตอบรับอะต้องบอกว่า หัวหน้าก็โอเคกับคุณหรือถ้าคุณมีลูกน้องลูกน้องก็จะอยู่ในโอวาทคุณดีอะแต่ว่าในช่วงนี้ด้วยความที่คุณเหมือนกับว่ามีพลังเยอะมีเหมือนโปรเจกต์เยอะดังนั้นสิ่งที่ต้องเตือนระมัดระวังอย่างหนึ่งคือถ้าคุณจะคิดจะเลือกจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ใน เขาเรียกว่า ในเดือนนี้เนี่ยสิ่งที่คุณคิดจะทำอ่ะขอให้คุณเนี่ยเลือกทำในสิ่งที่คุณรู้ลึกรู้จริงนะอะไรที่มีความเสี่ยงมากๆอะไรที่ขายฝันอันนี้อย่าพึ่งหรือคุณทำเพราะคุณตามคนอื่นอันนี้ห้ามขอให้คุณทำเพราะคุณอยากจะทำจริงๆโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องราวที่ต้องเอาเงินไปลงทุนนะคะขอให้คุณคิดดีๆนะคะคือจริงๆอ่ะ ถ้าอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้อะไรลึกอะรู้เพราะคนอื่นมาบอกคนอื่นมาชักชวนอันนี้อย่าไปนะอาจจะไม่เหมาะสมมากๆทีเดียวนะแต่ขอให้เลือกทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณรู้จริงๆอันนี้ไปลงทุนทำได้ทีเดียวแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญานะตรวจสอบอะไรนิดนึงด้วยนะคะ ทีนี้ แต่ถ้าเกิดใครรอคอยข่าวเรื่องการเซ็นเอกสารสัญญาอยู่เดือนนี้คุณจะได้นะแต่เหมือนกับว่าวันจะเซ็นอะไรก็ขอให้ดูตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะ ทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวของการเงินนะเดือนนี้เรื่องราวของการเงินส่งผลดีนะคะต่อมาจากเรื่องการงานเลยงานลาดงานหลวงก็จะส่งผลเรื่องเกี่ยวกับการเงินให้ของคุณนะต้องบอกว่าการเงินเดือนนี้นะ เขาเรียกได้มาใช้ไปจับจ่ายใช้สอยใช้คล่องเงินเดินดีละค่ะพูดกันง่ายๆเลยนะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เหมือนกับว่าบอกแล้วไงคุณอาจจะอยากจะเอาเงินที่มีไปลงทุนอะไรเพิ่มดังนั้นจะลงทุนอะไรก็ขอให้คุณศึกษามาอย่างดีแล้วค่อยลงทุนนะคะโดยเฉพาะจริงๆแล้วในช่วงเวลาจังหวะเวลาเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมีนจะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินด้วยนะคือรายได้หลักได้อยู่แล้วอาจจะเป็นรายได้เสริมหรือเงินพวกเงินเบี้ยเงินตกเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงเงินขยันเงินที่เกี่ยวกับความเสน่หาอะไรต่างๆก็มีสิทธิ์ได้มาในเดือนนี้นะหรือเงินมรดกก็มีสิทธิ์เหมือนกันแต่ หรือใครอยากจะไปเขาเรียกมีโชคอาจจะมีโชคลาภนะคะจากการเสี่ยงด้วยนะคือหรืออยากบางคนเนี่ยอยากจะเอาเงินที่มีไปลงทุนด้วยนะอาจจะเอาเงินที่มีไปลงทุนแต่เป็นการออมแบบระยะสั้นหรือระยะยาวก็ได้แต่ขอให้เป็นการลงทุนที่เหมือนกับว่าไม่ขายฝันนะเก๋พยายามพูดแบบนี้คุณอาจจะเข้าใจนะคะ บางคนเดี๋ยวนี้มันจะมีลงทุนรูปแบบแปลกๆที่ผ่านมาจากคนที่เรารู้จักแล้วมาชักชวนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะดังนั้น ต้องบอกว่าโชคลาภจังหวะเวลาเรื่องการเงินเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเลิศนะคะจริงๆเดือนกุมภาพันธ์นี้นะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นราศีหนึ่งที่น่าอิจฉามากๆโดยภาพรวมแล้วนะต่อยอดมาจากมกราถ้ามกราใครยังไม่เป๊ะมากมันจะมาปังก็มาตอนนี้ล่ะค่ะดังนั้นเดือนนี้นะอยากคิดอยากจะทำอะไรลงมือทำอะไรก็ขอให้เร่งสร้างผลงานสร้างความสำเร็จไปได้เลยค่ะ ทีนี้สำหรับเรื่องราวของความรักนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวของความรักเนี่ยจะทำคลิปแยกออกไปแล้วยังไงฝากติดตามกันด้วยเป็นเรื่องราวของความรักในหลากหลายมิติหลากหลายแง่มุมนะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ถ้าชอบนะคะฝากแชร์คลิปของเก๋ไปเพื่อนๆของคุณได้มีความสุขร่วมกันด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ